สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงวหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามพลาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาภควตา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมส สมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตวาขีรังเฉตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจามะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติปายะภูมิงปาหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปีมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอตา อนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปีมยหังเอตระหิอาจิขิสมิภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริ คัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสันนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปีรวัฏเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทธขุงสหัสสังอัตตาสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธ ขุงทิสาสภาพุตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสมิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภูมากาปีรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังจะสหัสสาหิมวตายขานานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนางสตาสหัสสังยาขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนางปุริมันจัทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจากินุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหาราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมพรสตราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนามัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภะอภยันตทานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหะสตัญจาผลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสนไนหิตวาภลิงเสนางราหูพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนสถิทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางเวนทูจัเทวาสหาลี จะอสมาจัทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตาจะนักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกา วสุนางวาสโบเสโถสโกปาคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอัถาคูสหภูเทวาชรมัคคิสิขาริวะอริธกาจโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอัจจุตาจาอเนชกา สุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา ถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานตาวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒาชาติมัคขีรังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนางกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสไทสราอาคูปัญเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสากันหัสามันทิยังเอถาคันหัตถาพันธถาราเคนะพันธมัทุโบสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตัถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจาสรังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอามะตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตาราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปีอินชยุงสเพวิชตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหาภูเต หิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสาสัพพันตรายะนิวาร นาสมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัตุตระสตตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปรมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีตสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาธิปัตติยานุภาเวนะชรพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพรายานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัตถวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพัตตวนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทธาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีภวันตุเตบทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคล นักขัตยขาภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยขาภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตยขาภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวบทนักขัตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผี สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาตีตามปหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุพรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกปลงเถิดอัจเชวกิตามา อัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวัง วิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภินหาปัญจเวกขณปาฐะชราธัมมัมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยัมกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวกขิตตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ